ชาวเกาหลีใต้คลั่งรักละครบุพเพสันนิวาสของไทย ที่จริงเขาไปฉายนานมาแล้วนะหลายปีแล้วแต่ทีนี้อย่างผมเองก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าเกาหลีใต้เขาเอาบุพเพสันนิวาสไปฉาย และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับในเกาหลีใต้ เขาเอาไปออกอากาศในช่อง TVA Plus เป็นช่องของ Pay TV ของเกาหลีใต้ เริ่มฉายวันแรกเลยนะวันที่ 23 พฤศจิกายน 2562 โอ้โห หลายปีแล้ว เขาเอาไปฉายทุกวันเสาร์อาทิตย์ช่วง 1 ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่ง แล้วกระแสตอบรับของชาวเกาหลีใต้ต่อละครเรื่องนี้ครับ เป็นไปในทางที่ดี และหลายคนเขารู้สึกตื่นตาตื่นใจกับเนื้อเรื่องแปลกใหม่ แล้วก็การนำเสนอวัฒนธรรมไทยผ่านละคร คล้ายๆกับทางญี่ปุ่นเลยคือเขาสนใจในเรื่องวัฒนธรรมไทยในละครนี้มาก แต่ทางญี่ปุ่นนี่เขาจะเน้นหนักทางวัฒนธรรมไทยมากกว่าในละคร คือเขารู้สึกทึ่งที่ประเทศไทยเราเนี่ยทำละครเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ออกมาได้สนุกแล้วก็น่าดู แตกต่างจากทางญี่ปุ่นเลยที่ดูแล้วเครียดทีนี้มาทางความเห็นของชาวเกาหลีใต้ แบบว่าไม่ค่อยชอบคนไทยนะแล้วละครไทยชอบไหม คนแรกเขาบอกว่าก็จำได้นะตอนแรกๆเลยมีคนแชร์คลิปจากละครไทยเรื่องนึงในโซเชียลของเกาหลีเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อน พอเปิดดูแล้วก็ติดงอมแงมเลย มันมีชื่อว่า Love Destiny หรือภาษาไทยแปลว่าบุพเพสันนิวาสใช่ไหม ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นแนวหนังรักน้ำเน่าเหมือนที่เราเคยเห็นกันทั่วไปในละครนั่นแหละ แต่ทีนี้มันผิดคาดมากเลย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่มันคือประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมไทย แล้วก็การสอดแทรกความรู้ในแบบที่สนุกจนผมได้อยากจะเรียนภาษาไทยเลย แต่สิ่งที่ทำให้ประหลาดใจมากที่สุดก็คือการแต่งกาย การใช้ภาษา และวิธีการดำเนินเรื่องที่เหมือนกับย้อนยุคไปยังสมัยกรุงศรีอยุธยาของไทย มันดูจริงจังนะ แต่ไม่เครียด ดูได้เพลินๆ แล้วจู่ๆผมก็รู้จักประวัติศาสตร์ไทยมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ผมก็แปลกใจว่าดูละครไทยอยู่ดีๆ แล้วจำประวัติศาสตร์ไทยได้ ตัวละครอย่างการะเกดมีเสน่ห์มาก เป็นตัวแทนของผู้หญิงไทยที่ทั้งฉลาดซุกซนและมีความกล้า ผมว่าเธอเป็นตัวละครที่ทำให้คนดูทั่วเอเชียหลงรักได้ไม่ยากนะ อีกอย่างเธอสวยมากเลย ทีนี้คนต่อมาครับ เขาเป็นนักศึกษา เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยรู้เลยว่าละครไทยจะน่าดูขนาดนี้ ก็เคยได้ยินเกี่ยวกับบุพเพสันนิวาสอยู่เหมือนกันจากเพื่อนคนไทยที่เรียนอยู่ที่โซล เขาบอกว่าละครเรื่องนี้ฮิตมากนะ ถึงขั้นที่ทำให้คนไทยนะหันมาสนใจประวัติศาสตร์เลย แล้ววันหนึ่งช่อง TVA Plus ก็เอามาฉายพอดี ฉันก็เลยลองดูแล้วก็ติดใจทันที สิ่งที่ทำให้ฉันตกใจก็คือตัวนางเอกที่ย้อนเวลามาในร่างของผู้หญิงโบราณ มันเป็นพล็อตที่แปลกใหม่มากนะสำหรับละครเอเชีย ปกติฉันเห็นแต่มีไปต่างโลกต่างโลกแต่ของประเทศไทยย้อนยุคกลับไปในสมัยอยุธยา ฉันคิดว่าคนไม่ค่อยทำละครแนวนี้เพราะว่ามันน่าจะทำยาก แต่ว่าเนี่ยฉันชอบที่เขาผสมความแฟนตาซีเข้ากับวัฒนธรรมอย่างกลมกลืน ฉันไม่เคยเห็นใครพูดถึงขุนหลวงนารายณ์หรือโกษาปานในแบบนี้มาก่อน เหมือนเรียนประวัติศาสตร์ไทยผ่านซีรีส์ และนี่ทำให้ฉันเริ่มสงสัยว่าในอดีตของเกาหลีน่ะมีอะไรแบบนี้บ้างหรือเปล่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยดูซีรีส์เกาหลีแนวย้อนยุคนะ แทบจะไม่เห็นประวัติศาสตร์อะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวครับ ก็เหมือนกับจะเป็นแต่งเรื่องใหม่ทั้งหมดเลย โดยที่อ้างอิงจากในยุคนั้น ประมาณว่าเป็นโลกคู่ขนานในยุคเดียวกันอะไรแบบนี้ ทีนี้คนต่อมาครับ เขาบอกว่าผมนะสอนประวัติศาสตร์เกาหลีนะ แต่ว่าหลังจากที่ดูบุพเพสันนิวาสรู้สึกอายตัวเองเลยอ้าวอายทำไม เพราะว่าผมนะแทบไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์ไทยเลย แล้วละครเรื่องนี้ก็ทำให้ผมอยากศึกษาเพิ่ม ละครเรื่องนี้ไม่ได้แค่เล่าเรื่องความรักนะ แต่เปิดประตูให้เราเข้าใจความเป็นไทยอย่างลึกซึ้ง ผมชอบมากตอนที่มีการแสดงฉากราชสำนัก การทูตกับฝรั่งเศส มันเหมือนเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่มีอยู่จริง แล้วการใช้คำราชาศัพท์ในบทพูดก็ทำให้รู้สึกถึงความเป็นราชา แม้ว่าจะแปลมาเป็นภาษาเกาหลีแต่ผมก็หาคำศัพท์เพิ่มนะ ต้องบอกเลยว่าคำราชาศัพท์ไทยใช้ยากมาก แปลความหมายเป็นภาษาเกาหลียากมาก คนเขียนบทน่าจะเก่งจริงๆ ส่วนตัวผมคิดว่า นี่คือละครที่ควรจะเอาไปใช้ในชั้นเรียนเพื่อที่จะสอนวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เด็กเกาหลีจะได้เห็นว่าไทยมีอะไรมากกว่าแค่ชายหาดกับอาหารอร่อย แต่ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะดูเหมือนจะมีหลายตอนมาก นี่ยังไม่รวมถึงภาค 2 แต่ว่าภาค 2 อาจจะไม่ค่อยสนุก ทีนี้คนต่อมาเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ก็น่าจะเป็นแนวยูทูบเบอร์สาวเกาหลีนะ แล้วก็มีหลายคนเลยที่มาประเทศไทย เธอบอกว่าฉันมีโอกาสไปไทยหลายครั้ง แล้วก็เคยเดินทางไปตามรอยละครของบุพเพสันนิวาสที่อยุธยา เพราะว่าฉันตกหลุมรักเรื่องนี้อย่างมาก ตอนดูละครนะ ฉันรู้สึกเหมือนกับเปิดประตูเข้าไปในโลกอีกใบหนึ่ง ก็ได้เห็นความเป็นไทยในอดีต ความเรียบร้อยของหญิงไทย ความสำคัญของอาหาร การใส่ใจในมารยาท ทุกอย่างดูละเมียดละไม พอฉันกลับมาที่เกาหลีนะฉันก็ทำวิดีโอ YouTube รีวิวละครเรื่องนี้ ออกเป็นยูทูบเบอร์จริงๆด้วย มีคนดูหลักแสนเลยค่ะ หลายคนบอกว่าอยากจะลองไปเที่ยวไทยหลังจากที่ดูเรื่องนี้ เพราะว่าพวกเขาน่าอยากจะไปสัมผัสกับวัด วัง และอาหารที่เห็นในละคร ฉันคิดว่าละครไทยสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เหมือนกับซีรีส์เกาหลีเลยนะ ดูๆเราไม่น่าจะมีความเห็นแย่ๆเพราะว่ามันเหมือนเป็นซุ้มของคนดูละครบุพเพสันนิวาสถ้าเกิดไปแสดงความเห็นแย่ๆนี่อาจจะโดน FC ชาวเกาหลีคนอื่นๆรุมประณามเอาได้ แบบว่าไม่ชอบก็อย่าดูดิอะไรอย่างนี้ ทีนี้คนต่อมาครับ เขาบอกว่าผมเป็นคนรุ่นใหม่ที่ชอบดูซีรีส์เกาหลี ฟังเพลงเคป๊อปก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะติดละครไทยได้ แต่เพื่อนคนไทยก็แนะนำให้ดู Love Destiny ก็เรื่องนี้แหละบุพเพสันนิวาส แล้วผมก็ลองดูแบบไม่มีซับก่อนเลย จะได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วย ปรากฏว่าติดงอมแงม เอ๊ะ อ๋อ ตอนแรกที่เอาไปฉายให้เขาดูนี่เป็นภาษาอังกฤษเหรอ ไม่รู้เลย หรือว่าเป็นซับภาษาอังกฤษใส่ไปก่อน ไม่ค่อยเข้าใจ เขาบอกว่า ผมน่ะชอบความโรแมนติกที่ไม่หวานเลี่ยน ฉากย้อนยุคที่ไม่ได้ใช้ CG เยอะจนเกินไป เพราะว่าเนี่ยนะ ดูเรียวมากเลย ดูจริงมาก ดูมีเสน่ห์เฉพาะตัว และผมก็ชอบที่เรื่องนี้มีฉากที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยน่ะ สมัยก่อนเป็นยังไง การใช้ชีวิต ความเชื่อ การพูดจา มันเหมือนกับว่าเรานี่ได้ย้อนเวลาผ่านหน้าจอทีวี ผมว่าละครเรื่องนี้ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดต่อประเทศไทยไป ไม่มากก็น้อย ไม่มากก็น้อย ทีนี้คนต่อมาบอกว่าฉันสารภาพตรงๆเลยว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจดูละครไทยเลย เพราะว่าฟังดูไกลตัวมาก เราน่ะเติบโตมากับซีรีส์ญี่ปุ่น ซีรีส์เกาหลี ช่วงหลังๆมาก็เปิดรับซีรีส์จีนบ้าง แต่ไม่เคยคิดจะดูซีรีส์ของไทยเลยนะ แต่ทีนี้พอได้ดูบุพเพสันนิวาสเพราะว่าเขาเอามาฉาย ฉันถึงกับอึ้งเลย เพราะว่ามันเป็นละครที่ให้ความรู้ในแบบที่นุ่มนวลที่สุด สิ่งที่ทำให้ฉันทึ่งก็คือละครนี้กล้าพูดถึงเรื่องผู้หญิงในยุคโบราณ ผ่านมุมมองของหญิงสาวยุคใหม่ที่ไปอยู่ในอดีต และมันก็ไม่ได้รู้สึกขัดแย้งเลย ตรงกันข้าม ฉันกลับเห็นว่าวัฒนธรรมไทยน่ะมีความเคารพต่อบทบาทของผู้หญิงไทยมากกว่าที่คิด จริงๆนะ เพราะว่าฉันเคยได้ยินมาว่าในสมัยก่อนของไทยน่ะ ค่อนข้างจะเหยียดผู้หญิง ก็น่าจะประมาณว่าไปดูละครเรื่องนางทาสอะไรอย่างนี้มั้งไม่รู้เขาได้ดูไหม เขาบอกต่อว่าการดำเนินเรื่องก็ไม่เร่งรีบนะ แต่กลับดึงดูดใจให้ติดตามไปเรื่อยๆ ราวกับว่านั่งฟังนิทานในวัยเด็ก ฉันยังจำฉากหนึ่งได้แม่นเลย ตอนที่พระเอกกับนางเอกมีความเข้าใจผิดกัน แต่มันก็ถูกคลี่คลายด้วยบทสนทนาอย่างสุขุม ไม่ใช่การใช้อารมณ์โฉงฉางเหมือนอย่างละครบางเรื่อง ฉันก็คิดขึ้นมาว่าวัฒนธรรมไทยนี้มีความอ่อนโยนกับซับซ้อนในแบบที่เราควรจะเรียนรู้บ้างนะ พอฉันดูไปได้เรื่อยๆ สัก 5-6 ตอน ก็ทำให้ฉันอยากจะศึกษาเรื่องสมัยอยุธยา ซึ่งก่อนหน้านี้ฉันก็ไม่เคยรู้จักเลย ฉันถึงกับไปหาหนังสือภาษาอังกฤษมาอ่านประกอบละครเลยเอามาแปลด้วย เพราะว่าอยากจะรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในละครเรื่องนี้น่ะมันจริงหรือแต่ง แต่พอดูแล้วฉันว่าไม่ใช่แค่ละครนะ แต่นี่คือแรงบันดาลใจทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง นี่ก็คือความเห็นของชาวเกาหลีครับ ไม่ค่อยชอบคนไทยแต่ชอบละครไทย ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ